สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการครูมืออาชีพค่ะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์เกริกศักดิ์สุภาพนะคะ เมื่อวานอาจารย์ก็ได้สอนนักเรียนไปค่ะ ถึงเรื่องพลังงานที่มองเห็นได้ในฟิสิกส์ ปรากฏว่าคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาขอ ดี วี ดี จากรายการของเรามากมายเลยค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วย แต่ที่น่าแปลกใจคือคนที่ส่งเข้ามาเนี่ยไม่ใช่จากครูวิทย์หรือว่าครูมัธยมนะคะ
อ้อ แล้วครับ
ค่ะ พวกเขาบอกว่าเขาดูแล้วเนี่ยอยากจะให้คนอื่นได้ดูรายการของเราบ้างเขารู้สึกประทับใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจมาก
อือฮึ
โดยเฉพาะเรื่องของการสอน เขาบอกว่าสอนเนี่ยมันไม่ใช่สักแต่สอน หรือว่าสอนเพื่อให้เด็กท่องจำท่องจำท่องจำเพื่อไปสอบ หรือว่าไปกวดวิชาเพื่อจะสอบให้ได้คะแนนดี แต่ว่าสอนยังไงที่จะทำให้เด็กนั้นเข้าใจอย่างแท้จริง อาจารย์ฟังอย่างนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรายการนี้นะครับว่าทำให้โลกทัศน์ของคุณครูทั่วประเทศเลยนะฮะได้เปิดกว้างขึ้นเลยนะครับเพราะว่าน้อยนักที่ที่ที่จะมีรายการเกี่ยวกับครูทาง
ค่ะ
ฟรีทีวีนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่านี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของของการปฏิรูปเลยนะครับว่า
ค่ะ อืม
เราต้องให้ความสำคัญกับคุณครู
ค่ะ
เพราะว่าเด็กก็คือเยาวชนของชาตินะครับถ้าถ้าเราให้การช่วยเหลือดูแลครู
อืม
ผมเชื่อว่าต่อไปประเทศไทยจะก้าวทันแน่นอนครับ
เนี่ยฟังอาจารย์นะคะก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งแต่หลายๆคนพอพูดถึงคำว่าพิพิธภัณฑ์ก็จะรู้สึกเลยว่าอ๋อเป็นสถานที่น่าเบื่อไม่เห็นอยากจะไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าชมรายการของเราวันนี้อาจารย์เชื่อไหมคะว่าทุกคนจะเปลี่ยนความคิดค่ะ
ใช่ อืม ครับ อือฮึ
เพราะว่าเรื่องราวที่เราจะนำเสนอนี้นะคะเป็นเรื่องราวของชมรมพิพิธภัณฑ์ที่ดูแล้วสร้างแรงบันดาลใจได้ดีจริงๆเลยค่ะงั้นเราไปติดตามชมกันเลยดีไหมคะ
ดีครับผม
ค่ะพิพิธภัณฑ์นี้มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี มีคนมาเยี่ยมชมเกือบ ห้าแสน คนต่อปี รวมถึงนักเรียนจากโรงเรียนประถมศึกษาฮอนิมัน เด็กๆ สามารถเรียนรู้ทุกอย่างที่พิพิธภัณฑ์เปิดให้ชม ตั้งแต่การชมนิทรรศการ การแนะนำความรู้โดยเจ้าหน้าที่
เจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าช้างน้ำฮอนิมันนะครับเด็กๆ และทุกคนก็รักมัน เพราะมันเนี่ยตัวใหญ่มาก
และความรู้จากผู้เชี่ยวชาญที่มาสอนเป็นครั้งคราว
Yeah, bit big for you, isn't it?
โจแอนนา เป็นครูผู้ช่วยและตัวแทนของโรงเรียนที่ดูแลชมรมนี้
When I first heard about Museum Club, you get the impression that it's going to be really boring because the museum doesn't exactly sound that interesting. But when you start going for a few weeks, you get really into it.
หลังพักกินอาหารว่าง
Ooh, yummy, yummy in my tummy.
ก็ถึงเวลาของกิจกรรมวันนี้ นั่นคือการไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
Ooh, look at his head, man. Up. Where is his head?
Oh, his head's not up yet.
Oh, man, you're looking ugly.
Oh.
Oh. Look, they're still right there. Can you see it? The worms inside his mouth. Look.
การเที่ยวชมครั้งนี้มีมากกว่าแค่การไปดูปลา เด็กๆจะเอาเกร็ดน่ารู้รอบๆพิพิธภัณฑ์มาตั้งเป็นคำถาม
Have you done six
Um,
Can moon jellyfish survive in polluted water?
Why do fish spit out the worms that they eat?
The top one. That one. What? So that one and that one?
yes, so That one and that one.
Are moon jellyfish stings strong or mild? Do toads protect themselves?
Describe the fish that swim together as a shoal.
Yeah!
Describe them, that can be your question.
ฉันคิดว่าเด็กได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้สนุกไปกับสิ่งต่างๆในพิพิธภัณฑ์จริงๆแล้วก็ได้ทำกิจกรรมดีๆกับเพื่อนๆของเขาด้วยค่ะ
Can jellyfish survive in polluted water?
Um, they can.
What do anemones do to clownfish?
Sting them.
No.
Um, does it like um provide it with a home?
No. Protect them.
What three colours are the dying poison frog?
Red, blue and yellow.
ฉันคิดว่าคำถามเนี่ยมันยากเกินไปหน่อย แต่ว่าฉันก็เป็นคนบอกเด็กๆเองว่าอย่าตั้งคำถามให้มันง่ายนัก
How many types of freshwater fish are there in the U K?
Is the answer fifty?
Well done. What gender of seahorse gives give birth?
Male.
Yeah.
ชมรมพิพิธภัณฑ์ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญของนิทรรศการที่จัดแสดงอยู่ด้วย เรียกว่าภัณฑารักษ์
ผมชื่อเปาโลครับ เป็นภัณฑารักษ์แผนกธรรมชาติวิทยา
เนื่องจากพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นหอศิลป์ก็จะไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่มายืนเฝ้า รวมทั้งในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเองด้วย จึงทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูเป็นกันเองแล้วก็มีชีวิตชีวาทำให้เด็กๆเข้าไปสำรวจเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็ได้ถามคำถามอีกมากมาย
มีสัตว์หลายล้านชนิดในโลกนี้เลยนะครับ เราพยายามที่จะรวบรวมมันไว้ที่นี่ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันอย่างไร แต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยนะครับ สัตว์ทุกตัวในนี้เป็นสัตว์ที่หาง่าย เช่นแมงกะพรุนกับฟองน้ำทะเล ซึ่งอยู่ด้านบนนั้นแหละครับ แล้วก็ยังมีปูนะครับที่อยู่ชั้นบนด้วย มีบางตัวเนี่ยเจ๋งมากเลยนะครับเด็กๆ อย่างเช่น ปูมะพร้าวเนี่ยมันกินมะพร้าวเป็นอาหาร มันจะไต่ขึ้นต้นไม้แล้วหนีบลูกมะพร้าวเนี่ยลงมากิน ตัวมันใหญ่มากเลยล่ะครับ ยังมีสัตว์ที่ดูแตกต่างแต่เป็นพันธุ์เดียวกัน เด็กๆก็จะได้ดูกะโหลกและศีรษะของสัตว์เหล่านี้ อาจจะดูน่ากลัวและน่าเกลียดนิดหน่อย แต่ก็น่าดูมากเลยนะครับ เด็กๆ
เจ้าหน้าที่เหล่านี้มีความรู้และประสบการณ์ ซึ่งจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังตลอด ถึงเด็กจะได้เห็นสิ่งต่างๆก็จริง แต่ถ้ามีใครสักคนมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเขาฟังแล้วก็เด็กๆจะชอบมากกว่า
การเข้าชมรมทำให้เด็กๆได้ฝึกทักษะที่เรียนมาจากโรงเรียน เช่น การวาดรูปสัตว์ตัวอย่างที่จัดแสดง
Um, we're drawing the sea urchin. Here!
I'm drawing a seahorse.
Today I'm drawing a cheetah.
มันเป็นการผสมผสานระหว่างกิจกรรมสร้างสรรค์ ความสามารถอ่านออกเขียนได้ ทักษะการนำเสนอ รวมไปถึง ไอ ซี ที ด้วย มันผสมผสานและก็สัมพันธ์กันทั้งหมดค่ะ
เหมือนกับการทำโครงการเพื่อการเรียนรู้ ชมรมพิพิธภัณฑ์มีการจัดกิจกรรมที่ผจญภัยมากขึ้นด้วย
เทอมที่ผ่านมาพวกเขาได้ไปเข้าค่ายค้างคืนก่อนที่จะปิดเทอม พวกเขาสนุกกันมาก และได้นำมาเขียนบทความใน หนังสือพิมพ์ด้วย
We got to do um, treasure trails.
It was absolutely horrible.
And, and we did, um,
We didn't get to sleep late.
we got to wrap one of our group members up as a mummy, and it was a competition to see who could uh, wrap them the best.
เด็กๆนอนค้างคืนที่หอศิลป์นิทรรศการชั่วคราว ซึ่งตอนนี้มีการจัดการแสดงเพลงจากอินเดีย ตอนกลางคืนเราก็ดูหนังเรื่อง Night at the Museum ก่อนนอน การทำกิจกรรมแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าพิเศษกว่าคนอื่น รวมถึงการได้เห็นเบื้องหลังของพิพิธภัณฑ์ที่มีเรื่องราวมากกว่าที่เราคิดกันไว้อีกค่ะ
พิพิธภัณฑ์ได้ประโยชน์หลายอย่างจากการร่วมงานกับชมรม
มันเป็นวิธีการที่ทำให้เราเข้าใจความคิดของเด็กๆได้อย่างดีที่สุดเลยนะคะ เราได้ทดลองไอเดียต่างๆกับนักเรียนในชมรมพิพิธภัณฑ์ ซึ่งทำให้เราสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆสำหรับเด็กอื่นๆได้ การมีส่วนร่วมของนักเรียนชมรมนี้สำคัญกับเรามากเลยค่ะ
Oh, look at all these bees making honey. Bee, Maria, come and see, come and see.
รังผึ้งนี้เป็นจุดสนใจอันดับต้นๆของผู้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์
I'm trying to find. Oh, there she is.
Oh, I just want to reach out and get it. Look, I'm gonna get it. Mm, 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 mm.
ปีเตอร์เป็นคนเลี้ยงผึ้งท้องถิ่นที่ดูแลรังผึ้ง เขาจะทำกิจกรรมปุจฉาวิสัชนากับเด็กๆ
รังผึ้งที่เล็กที่สุดนี้มีผึ้งงานอยู่ประมาณ หกพันถึงเจ็ดพัน ตัว อาศัยอยู่ในรัง ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาล
การมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยเป็นเรื่องที่เราอยากได้มากที่สุด เพราะเด็กๆได้เรียนรู้มากกว่าในหนังสือ
Where does the bees go out to? Like whereabouts and that?
ปกติแล้วผึ้งจะบินได้สูงถึงหนึ่งไมล์ครึ่ง มันจะบินไปรอบๆบริเวณนั้น พวกมันจะเสาะหาน้ำผึ้ง พอเจอแล้ว พวกมันก็จะบินกลับไปแล้วก็เต้นเป็นวงกลม เพื่อบอกให้ผึ้งตัวอื่นรู้ว่ามันมาจากไหน
Why is it that um, bees die when they sting you and wasps don't?
ผึ้งก็จะมีเข็มอยู่ตรงเหล็กใน เหมือนตะขอเบ็ดตกปลา ผิวหนังของผึ้งคล้ายกับเล็บของพวกเธอ แต่บางกว่า ส่วนนั้นเรียกว่าโครงกระดูกภายนอก เวลาที่ผึ้งต่อยแมลงอีกตัว หรือตัวอะไรก็ตาม ผิวชั้นนอกก็จะเปิดออก ตัวผึ้งก็จะหมุนเข็มลงไป แล้วก็ถอนเข็มออกมา แต่กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมไปถึงมนุษย์ พอผึ้งฝังเข็มลงไปแล้ว ผิวหนังของเราจะปิดลง ผึ้งก็ไม่สามารถดึงเข็มออกมาได้ แต่พอผึ้งดึงจนสุดแรง ทุกอย่างในตัวมันจะหลุดออกมา รวมไปถึงลำไส้ด้วย แล้วมันก็จะตายเพราะบาดเจ็บ
เป็นโอกาสดีที่เด็กจะได้เรียนรู้เคล็ดลับจากผู้ดูแลผึ้งด้วย
ถ้ามีผึ้งบินมาใกล้ๆ หนูๆอย่าปัดมันออกไปนะ นั่นเป็นวิธีที่แย่ที่สุด ผึ้งจะคิดว่าเราทำร้าย แล้วหนูๆก็จะโดนต่อย ถ้าเราอยู่เฉยๆ พวกมันก็จะบินหายไปเอง
เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพิพิธภัณฑ์ เด็กๆมีฐานที่เขาสามารถจับต้องได้ เล่นได้จริง และทดลองได้จริง
Who wants to try that on? Right, right way round, all on your own. Yeah, that's it. You got it.
ข้อดีที่สุดในการเป็นคนเลี้ยงผึ้งก็คือ
Sorry? Dribble. Quick.
ได้ลิ้มรสน้ำผึ้งแสนหวานแบบนี้ไง
That is delicious.
I'm collecting things that are dripping down.
Make sure you stick it in there. That is lovely. Um, every week you just do sort of different stuff, but like, so it's kind of like a surprise.
เรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องผึ้งซึ่งได้พูดคุยกับเด็กๆด้วย เด็กนักเรียนได้รู้จักทีมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ทีมทำสวน ได้ทำกิจกรรมยอดเยี่ยมอย่างเกมโยนไข่ เด็กๆจะได้เรียนเรื่องวัสดุสำหรับห่อสิ่งของที่ทีมอนุรักษ์ธรรมชาติใช้ห่อวัตถุมีค่า และเด็กๆก็จะได้โยนห่อของที่ห่อไข่ไว้ ลงมาจากหอศิลป์เพื่อดูว่าห่อวัสดุของใครทนที่สุด
ฉันคิดว่าชมรมพิพิธภัณฑ์เหมาะกับเด็กๆมากค่ะ โดยสังเกตจากชมรมอื่นๆ เด็กจากชมรมพิพิธภัณฑ์ได้เรียนรู้สิ่งที่มีคุณค่ามากสำหรับเขาค่ะ
ชมรมพิพิธภัณฑ์สนับสนุนหลักการเรื่องเด็กทุกคนมีความสำคัญได้เป็นอย่างดี เพราะมันส่งเสริมเรื่องการดูแลสุขภาพ ความปลอดภัย ความเพลิดเพลิน และความสำเร็จด้วย เด็กๆตื่นเต้นกับการได้เห็นคนทำงานเบื้องหลังพิพิธภัณฑ์แล้วก็ได้เห็นต้นแบบที่ดีด้วย ฉันหวังว่าเด็กๆจะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์ก็เป็นสถานที่ที่น่าทำงานที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ไม่แน่นะใครจะไปรู้
ดูแล้วนะคะรู้สึกว่าความสนุกของเด็กๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เฉพาะตัวพิพิธภัณฑ์แต่มันอยู่ที่กิจกรรมที่คุณครูหรือว่าคนนำกิจกรรมเนี่ยมอบให้เด็กๆมากกว่าใช่ไหมคะอย่างอาจารย์นูและอาจารย์รู้สึกว่าสำคัญไหมคะชมรมพิพิธภัณฑ์เนี่ย
อือฮึ ครับผม ผมผมผมมีความคิดอยู่ที่ว่าเออถ้าเราถ้าหน่วยงานโรงเรียนฮะหรือชุมชนโดยรอบ
ค่ะ ค่ะ
มีแหล่งเรียนรู้อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
โดยให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลาง
อ่า
แล้วก็หาสิ่งที่เป็นไอเดียหรืออ่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์
อือฮึ
มาโชว์
ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยฮะผมว่ามันน่าจะดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วให้เด็กๆเขามีส่วนร่วมในการที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์นั้น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะก็น่าจะเป็นการเรียนรู้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะอย่างที่ใน
ใช่ครับ
Teacher ที วี ของเราที่เราดูมาเนี่ยจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะสนุกมากในการเข้าพิพิธภัณฑ์ตรงที่เขาได้ตั้งคำถามเขาได้วาดรูปใช่ไหมคะเขามีกิจกรรมเช่นอย่างไปดูเรื่องของการเลี้ยงผึ้งเขาก็ได้ทดลองได้ชิมอันนี้มันทำให้เขาได้เรียนรู้โดยประสบการณ์ตรง
อือฮึ ครับ การที่เด็กได้ออกนอกสถานที่เนี่ยผมมองอยู่ว่า
ค่ะ
คือเด็กเห็นจริง
อ่า
เห็นจริงลงมือทำจริงแล้วมันจะเกิดการเรียนรู้ที่อย่างลึกไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนกับการท่องจำถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เนี่ยคือเป็นแนวการเรียนการการเรียนรู้แบบหนึ่งก็คือการเรียนรู้โดยใช้พิพิธภัณฑ์เป็นหลัก
เป็นหลักคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะถามอาจารย์เกริกว่าหลังจากที่เราดูคุณครู
ครับ ครับ
นะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะเรามีความแตกต่างกับคุณครูของเราไหมอย่างคุณครูที่ประเทศอังกฤษเราจะเห็นว่าเขามีวิธีการสอนเขามีวิธีการชักชวนโน้มน้าวเด็กๆให้สนใจแล้วก็สนุกค่ะกิจกรรมคุณครูของเราเป็นอย่างนั้นไหม
อือฮึ ผมว่าครูไทยเก่งที่สุดแล้วครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง ครูไทยต้องครูอาจต้องดูแลเด็กเยอะ
เยอะกว่าอ่า
ให้ครูฝรั่งมาสอนครูไทย คือนักเรียนไทยผมว่าครูฝรั่งสอนไม่ดีเท่านะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ถือว่าครูไทยเนี่ยเป็นบุคคลที่ ที่น่ายกย่องที่สุดเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีเกียรติ มีเกียรติมากนะครับแม้ว่าเงินเดือนจะไม่สูงเท่าไหร่เพราะนั้น
ค่ะ
คุณครูต้องเหนื่อย
เหนื่อยแล้วก็เสียสละนะคะ
ต้องเสียสละมากครับและก็ถามว่าถ้าให้ครูไทยมาทำแบบครูฝรั่ง
ค่ะ
ครูไทยอาจจะไม่ทำสักทีเดียวครับแต่อาจจะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
สอนด้วยใจมากกว่าแต่วิธีการสอนเนี่ยผมคิดว่าการสอนครูไทย
อืม
ไม่แตกต่างเท่าไหร่และน่าจะดีกว่าด้วยนะครับ
ค่ะอ๋อวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เกริกมากเลยนะคะที่มาร่วมแบ่งปันความรู้ให้กับรายการของเราค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ